เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมา นาวาอากาศเอกนิต ปานเดชา นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกเสืออุดรธานี เป็นประธานมอบเงินสงเคราะห์ของสโมสรลูกเสืออุดรธานี ให้แก่ทายาทสมาชิกที่เสียชีวิตจำนวน สี่สิบสี่ ราย เป็นเงิน สองล้านหนึ่งแสน บาทเศษ โดยมีคณะกรรมการสมาคมและทายาทผู้เสียชีวิตเข้าร่วมงานนาวาอากาศเอกนิตกล่าวว่าตนเองนั้นได้รับการแต่งตั้งจากนายทะเบียนฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกเสืออุดรธานี พร้อมคณะกรรมการอีกเจ็ดท่านให้ปฏิบัติหน้าที่นายกสมาคมเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา และเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ทางสมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาทหรือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากสมาชิกที่เสียชีวิตจำนวน สามสิบสอง ราย เป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสน บาทเศษ และวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ทางสมาคมได้จ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาทจากสมาชิกที่เสียชีวิตจำนวน สี่สิบสี่ ราย เป็นเงิน สองล้านหนึ่งแสน บาทเศษ และในวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ทางสโมสรลูกเสืออุดรธานีก็จะทำการจ่ายเงินสงเคราะห์จำนวน สามสิบสี่ ราย เป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสน บาทเศษ ซึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกเสืออุดรธานีได้จ่ายเงินสงเคราะห์รวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ราย เป็นเงิน ห้า ล้านบาทเศษ จึงขอยืนยันว่าทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกเสืออุดรธานีจะไม่ล่มตามที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน และขอยืนยันว่าเงินในบัญชีสมาคมสามารถเบิกจ่ายแก่สมาชิกได้ตามปกติขอให้สมาชิกทุกท่านสบายใจได้ นอกจากนี้เรื่องเร่งด่วนที่ทางสมาคมจะดำเนินการก็คือการจัดการประชุมใหญ่เพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกเสืออุดรธานี ชุดใหม่ทั้งชุด เพื่อมาดำเนินงานให้กับสมาชิกต่อไป